เขากำลังขอเลิกค่ะครูเขามาตื้อขอหย่าค่ะครูหนูจะเอายังไงดีเขาต้องการจะ จดทะเบียนหย่ากับหนู นะบางคนคุณผู้ชายก็บอกว่าท้าทายหย่าอันเนี้ยมันจะมีได้ก้ำกึ่งสองประเด็นนะคำว่าขอเลิกขอหย่าแล้วก็ท้าทายหย่าทำไมมันถึงมีได้สองประเด็นคือถ้าสมมติว่าวันนี้เรายังไม่รู้ว่าเขามีคนใหม่หรือไม่มีคนใหม่แล้วเราไปสร้างสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจเขาแบบรุนแรงมากบางคนปาข้าวปาของเอาของที่เขารักเขาหวงไปปาทิ้งบางคนไปตบหน้าเขาบางคนเอารองเท้าไปฟาดหน้าบางคนไปด่าพ่อล่อแม่เขา ใครที่เผลอไป ว่าพ่อแม่ของสามีเนี่ยเข้าข่าย ดูหมิ่นเหยียดหยาม ทำให้ทะเบียนสมรสเป็นโมฆะได้นะเพียงแค่มีการอัดบันทึกเสียงหรือมีการอัดคลิปไว้อะหรือจริงๆไม่มีทั้งหลักฐานสองอย่างเนี้ยก็สามารถฟ้องหย่าได้นะฉะนั้นเราต้องระวังอย่าไปว่าพ่อแม่ของสามีว่าสามีอ่ะก็ไม่ได้ว่าทางแชทน่ะต่อว่าหมิ่นประมาททางแชทน่ะสามีก็ทำให้ทะเบียนสมรสเป็นโมฆะได้เหมือนกันต้องระวังเรื่องนี้